สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยไฟประดับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ เบิ่งไฟประดับครับ จากแสงรุ่งโรจน์พาวเวอร์ครับ
อันนี้ demo ครับครับ
ไฟประดับจากแสงรุ่งโรจน์พาวเวอร์ครับ
หมอลำ
เยอะมากครับกำนันครับ นั่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 มาถึงนานยังครับ
ครับ
มาถึงนานยังครับ
เมื่อวาน
ถึงเมื่อวานเหรอครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
นะครับ
ถ่ายรูปรับ background เลยครับ
ฮะ
background เลยครับ
background
นี่ background ตู้โพงครับ
อ๋อ นี่อะไรกันเนี่ย โอ้โห เทคโนเนาะ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดด้วยโอ้ยขอบใจมากเลย
ครับกำนันครับ
ขอบใจ ขอบใจมากๆเลย
ผมอ้อมครับนี่ เอฟ ซี ผมอ้อมครับ เอฟ ซีผมครับผม
โอ้ขอบใจครับ
ครับผม สุดยอดเลยครับ
โอ้ ไฟประดับงามเลยว่ะ สวัสดีครับ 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 กำลังจูนครับ
อ้าวโอ้สวัสดีครับ อ่าโอเคครับอาจารย์ครับ อ่าสวัสดีครับอาจารย์สว่างตอนสว่างครับสายันมาแล้ว โอ้ยอาจารย์สาสายันมาเองเด้อวันนี้ไหนโอ้ยคือว่าครับพี่เนาะอาจารย์เนาะ
ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่มี
โอ้ยไผ่ไผ่ไผ่เส้นไผ่เส้นต้นไผ่ไผ่ไผ่เส้น
โอ้อาจารย์โจ้อาจารย์โจ้ก็มา
อ่ะ
ไอ้ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยหน้าคุ้นๆเนาะ
เอาอาจารย์โจ้ก็มา
เออผู้ใดเนาะสะดอก
เอ้าเปิดได้ทาง
โอ้มาหอดนี่ได้แล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้ออ่ะ
อาจารย์โจ้อาจารย์โจ้ก็มานะครับเดี๋ยว
เจ้า จัด ห้านาทีเราเนี่ยเอาเอาให้คุ้มเด้อ
โทรหาอาจารย์โจ้ก่อนแป๊บ
ให้ให้สู้เขาเลยพรุ่งนี้นะให้สู้เต็มเต็มที่วันนี้ให้ห้านาทีเลยเอา
ครับ ครับทีมงานมาฮอดแล้วครับประมาณนี้นะครับบรรยากาศในงานครับตอนนี้เป็นเป็นเป็นตอนกลางคืนอยู่นะครับกลางคืนตัวนั้นเป็นเวทีคอนเสิร์ตโอ้ไฟประดับจากแสงรุ่งโรจน์สุดยอดเลยครับอลังการมากครับเปิดแล้วครับสวัสดีครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วโอ้มาบ่ทันครับบรรยากาศสุดยอดครับให้กำลังใจกันครับอยู่ที่สกลนครครับสวัสดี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 ครับอาจารย์เปิดแล้วครับโอ้สุดท้ายครับเดี๋ยวเบิ่งไฟประดับครับโอ้ยแสงรุ่งโรจน์ทำไมจัดหนักจัดเต็มยังเลยโอ้วอเทคทั้งชุดครับพี่โรจน์แสงรุ่งโรจน์จัดเต็มจริงๆครับไฟประดับหมอลำห้าวงครับอุ้ยหมอลำห้าวงเลยครับตัวนี้เครื่องเสียงเวทีกลางนะครับจากเอเชียมิวสิกครับเดี๋ยวคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆกันนะครับนี่ครับประจันประชันหน้ากันเลยครับนี่ครับตั้งกันติดกันแบบนี้เลยครับนี่นี่ครับแบบนี้เลยแหละเอาเบิ้งไผสิเป็นไผครับพี่น้อง โอ้ ผมชอบไฟประดับพี่โรจน์มากเลยครับเนี่ย อลังการมาก เบื้องเนี่ยมีทุกรูปครับ สไปเดอร์แมน รูปการ์ตูน รูปกบ รูปเป็ด รูปไก่ ครับ มีทุกรูป รูปนกครับ โอ้ อลังการ บรรยากาศประมาณนี้ครับ คลิปนี้ เอาอีกสักครู่มาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ